สวัสดีครับ
อ้าวอ้าว
จอดก่อนจอดก่อน โอ้โหยไปไหนจ๊ะ
อ๋อป้าจะไปทำงานจ้า
อ่ะเดี๋ยวดับเครื่องก่อน แล้วทำไมไม่ยอมใส่หมวกล่ะ
ป้าทำงานแค่นี้เองป้าก็เลยไม่ได้ใส่มาค่ะ
<laughs> ไม่ได้ แค่ไหนก็ต้องใส่ เออหรือจะเอาค่าปรับอะถามแค่เนี้ย
ค่าปรับไม่มีให้
ค่าปรับไม่มีให้
<laughs>
<laughs> เอาหมวกแล้วค่าปรับเลือก
เอาหมวกครับ
<laughs> มาขออนุญาตแจกหมวก
ครับ
แจกแล้วต้องใส่ นะ สัญญา
ค่ะ
สัญญา
สัญญาครับ
<laughs> เป็นห่วง
ครับ
นี่พอดีไหม
ดีครับ
เคยดูไหม
เคยดูดูตลอดนี่กดไลค์ให้เลย
<laughs> กดไลค์กดคอมเมนต์
จ้า
รับทราบ
รับทราบ
โอเค งานที่ไหนนะ
บริษัทพอบุญชัยจ้ะ
พอบุญพรชัยนี่ใช่ไหม
ค่ะ
บริษัทพอบุญพรชัยนะครับ จัดหาแรงงานให้กับโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่นครหลวง แล้วก็รับสมัครแรงงานด้วยนะครับ ท่านใดต้องการใช้บริการสามารถติดต่อได้ที่บริษัทนะครับนี่ปึ๊บตั้งอยู่ตรงนี้เลย ใส่หมวกด้วย
ครับ
ตั้งใจทำงาน
ครับ
รับทราบ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
53นะครับ
53ยังแข็งแรง
แข็งแรงอยู่ค่ะ
<laughs> ไปขับรถดีๆ
ครับ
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 ไป